สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทีมงานบวงสรวงค่ะ ทีมคณะอาจารย์ธงชัยนะคะ อาจารย์แม่เต้และทีมงานพราหมณ์อีกสองท่านนะคะ อยู่กันที่หน้างานย่านลำลูกกาค่ะ ลูกค้าวันนี้ค่ะเป็นลูกค้าประจำของเสริมบุญนะคะ ที่ได้มีการมาซื้อที่ค่ะ ตรงแปลงนี้นะคะแล้วก็จะมีการปลูกสร้างอาคารนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ วันนี้ค่ะลูกค้าเลือกในส่วนของพิธีกรรมงานลงเสาเอกค่ะ ซึ่งลูกค้าค่ะมีความเชื่อนะคะ แล้วก็มีความศรัทธาในด้านของการทำบุญอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเลือกในส่วนของงานลงเสาเอกที่เป็นชุดพิเศษค่ะ วันนี้ค่ะด้วยความเป็น งานที่เป็นชุดพิเศษบวกกับลูกค้าเป็น วี ไอ พี ของเราอยู่แล้วนะคะ ทางเสริมบุญก็เลยจัดชุดเต็มให้ทั้งหมดเลยนะคะ งานในงานบวงสรวงของทางอาจารย์แม่เต้อาจารย์ธงชัยค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างเครื่องคาวหวานอาหารทุกอย่างที่ใช้บวงสรวงในงานนะคะ ทางเราจะเป็นผู้จัดเตรียมทั้งหมดนะคะ ราชวัตรฉัตรธงทุกอย่างครบรายการนะคะ จะไม่มีในส่วนของแค่ว่าเป็นอาจารย์แล้วก็ให้ท่านอื่นไปเตรียมอของให้นะคะ ของเราจะเป็นครบวงจรในส่วนของเตรียมอุปกรณ์ดูหน้างานทุกอย่างให้ลูกค้าดูวันดีให้ลูกค้าที่ เลือกใช้บริการของเราในการให้ช่วยดูแลที่จะทำพิธีบวงสรวงด้วยนะคะ มีเลิกดี เป็นของเจ้าของที่นะคะ เจ้าของงานนะคะว่าเป็นโภคทรัพย์สมบัติความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ความมีชื่อเสียงโด่งดังทุกอย่างทางเราจะดูจากดวงเจ้าของดวงชะตาเพื่อให้สอดคล้องและเป็นวันที่ดีเป็นพื้นที่ที่ดีในการที่จะทำหน้างานนะคะ โต๊ะวันนี้ค่ะก็จะเป็นโต๊ะชุดพิเศษตามที่กิ๊กแจ้งนะคะ รายการอาหารค่ะก็จะมีอาหารคาวหวานทั้งหมดนะคะ จัดอย่างสวยงามและที่สำคัญค่ะครบพร้อมในงานพิธีกรรมนะคะ เช่นอาหารคาวหวานประเภทไหนมีความหมายแบบไหนนะคะ ขนมมงคลแบบไหนมีความหมายแบบไหนนะคะ ผลไม้แต่ละประเภทมีความหมายยังไงนะคะผะอูบทองที่เราใส่ไว้มี คุณสมบัติหรือมีความพิเศษแบบไหนนะคะ ใบสีแต่ละอย่างไม่เหมือนกันในแต่ละหน้างานนะคะ ทุกรายการค่ะเดี๋ยวจะมีอาจารย์แม่เต้ค่ะมาช่วยอธิบายให้ลูกค้าทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้กิ๊กขอพาให้ดูในส่วนของเอ่อภาพพิธีก่อนนะคะ โต๊ะวันนี้ค่ะแบ่งเป็นสองโต๊ะนะคะโต๊ะโต๊ะแรกที่เป็นโต๊ะใหญ่ก็จะเป็นโต๊ะในส่วนของอาหารต่างๆนะคะ โต๊ะด้านข้างค่ะก็จะเป็นในส่วนของดอกไม้ต่างๆนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ ที่อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ของมงคล เอ่อเครื่องของมงคลต่างๆที่จะใช้ในการลงเสาเอกด้วยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาไปดูในจุดที่เตรียมไว้ขั้นตอนการลงเสาเอกค่ะปกติแล้วพอลูกค้ามาจำงานเข้ามานะคะก็จะมีในส่วนของที่อาจารย์แม่เต้ค่ะจะเข้ามาหน้างานเพื่อเจอกับช่างผู้รับเหมานะคะเพื่อวางจุดที่เป็นเสาเอกกันนะคะจุดเสาเอกค่ะลูกค้าหลายๆท่านก็ต้องคิดว่าต้องอยู่กลางบ้านเป็นเสาที่ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะจุดเสาเอกเป็นจุดที่อาจารย์ธงชัยและอาจารย์แม่เต้ท่านตรวจพื้นที่ดูด้วยทุกสิ่งอย่างแล้วแล้วจะบอกเลยว่าจุดนี้เป็นจุดหลักของบ้านของเราจุดเสาเอกเป็นจุดสำคัญมากเหมือนชีวิตที่เป็นเสาเอกเป็นฐานรากหลักของชีวิตของครอบครัวเรานะคะก็เดี๋ยวอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมงคลทุกอย่างก็จะ มาอยู่ในเสานี้นะคะเป็นพิธีการต่อไปที่จะทำให้รูปได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวกิ๊กจะเชิญอาจารย์แม่เต้มาอธิบายในส่วนของเครื่องของใช้บนโต๊ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวมาในส่วนของแม่อาจารย์แม่เต้นะคะที่กิ๊กขออนุญาตให้ช่วยอธิบายในส่วนของงานวันนี้นะคะที่จัดเตรียมให้ลูกค้านะคะในชุดพิเศษในการลงเสาเอกวันนี้นะคะก็ขออนุญาตแม่เต้ช่วยอธิบายในส่วนแรกที่เป็นราชวัตรฉัตรธงที่เป็นการอธิบายงานในส่วนแรกก่อนค่ะ
โอเคได้ค่ะ เอ่ออันนี้นะคะ คือพิธีของเราที่ทำการบวงสรวงตั้งเสาเอกที่ลำลูกกาเป็นโรงงานนะคะโรงงานขนาดใหญ่ที่เรามาทำเสาเอกวันนี้ก็คือเอ่อเป็นพิธีชุดแบบโบราณจริงๆนะคะเพื่อเอื้อมอำนวยอวยพรให้เจ้าภาพเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองให้เจ้าภาพรุ่งรุ่งเรืองร่ำรวยอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ดังนั้นสิ่งที่เราจัดมาจึงเป็นรูปแบบของพิธีกรรมโบราณอันแท้จริงเริ่มด้วย ราชวัตรนะคะราชวัตรเนี่ยเป็นที่ บอกถึงอาณาเขตบริเวณของ เทพเทวาเพื่อมาสถิตมาประสิทธิอำนวยอวยพรให้สถานที่นี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ผู้ที่อธิบายในทุกๆครั้งจะเป็นท่านอาจารย์ธงชัยจันทรหิรันนะคะแต่วันนี้อาจารย์แม่เต้ทำหน้าที่แทนท่านในบางส่วนนะคะ ส่วนอันนี้คือฉัตรนะคะฉัตรเก้าชั้นซึ่งฉัตรเงินฉัตรทองก็หมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองของเจ้าของงานเพราะฉัตรเนี่ยเป็นการแสดงถึงลำดับชั้นของเทพเทวาที่มีบารมีสูงส่วน ต้นกล้วยต้นอ้อยเนี่ยก็เป็นเรื่องของโบราณนะคะเป็นเรื่องของโบราณ ซึ่งอาจารย์แม่เต้เองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ที่ที่เรียนมากับท่านอาจารย์ธงชัยแล้วก็เดิน ช่วยท่านประกอบพิธีมาเป็นเวลาร่วมยี่สิบปีแล้วนะคะแม่เต้ก็เลยขออนุญาตอธิบายแทนท่านนิดนึงอันนี้ก็คือต้นกล้วยเนี่ยก็คือทำอะไรก็แล้วแต่เอาภาษาชาวบ้านเลยก็คือเจ้าภาพจะได้ง่ายๆนะคะ ได้อะไรมาง่ายๆเหมือนกับคำว่ากล้วยกล้วยส่วนอ้อยเนี่ยก็คือความหอมหวานนะคะอันนี้ก็คือ
อันนี้คือเตรียมเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
บท สังเขปพอคร่าวๆของเรื่องของ ราชวัตรฉัตรธงนะคะ ประกอบพิธีวันนี้นะคะ เป็นเครื่องอันนี้คือเครื่องคาวซึ่งชื่อของเขาคือมัจฉะมังสาหารนะคะก็คืออาหารทั้งหกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาบวงสรวงถึงต้องมีเครื่องคาวด้วยท่านจะลืมว่าครูบาอาจารย์ของอาจารย์แม่เต้เนี่ยนะคะท่านอาจารย์ธงชัยท่านเคยสอนมาว่า ครูบาอาจารย์ไม่ใช่มีแต่ครูบาอาจารย์เทพเบื้องบนเท่านั้นมีครุฑนาคยักษ์คนทันนั่นก็คือครูบาอาจารย์สายเบื้องล่างก็มีดังนั้นเนี่ยการไหว้ครูบาอาจารย์การไหว้เทพไม่จำเป็นว่าจะต้องไหว้แต่เบื้องบนเมื่อเราไหว้เบื้องล่างเราก็จะต้องมีเครื่องคาวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนลำดับถัดไปอันนี้ถือว่าการจัดวันนี้เนี่ยเป็นเครื่องบวงสรวงชุดใหญ่พิเศษนะคะเราก็จะมีเอ่อเรียกว่าพญาหงส์นะคะพญาหงส์ซึ่งหมายถึงความรุ่งเรืองความมีอำนาจความมีบารมีนะคะจัดมาสี่ชุดนะคะแล้วก็ส่วนใบสีอันนี้นะคะท่านจะเห็นว่าเป็นใบสีที่มียอดไข่แต่จริงๆแล้วเนี่ยใบสีนี้เขาเรียกว่าใบสีเปิดโลก ท่านอาจจะมองว่าเล็กๆแต่จริงๆแล้วความหมายยิ่งใหญ่บางครั้งเนี่ยใหญ่ยิ่งกว่าใบสีที่เป็นลักษณะของบัลลังก์ที่ใหญ่ๆอีกเอ่อเพราะใบสีนี้เนี่ยนะคะเป็นใบสีที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบสีปากชามตามตลาดที่ท่านเห็นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกปากชามนะคะเขาเรียกใบสีพุ่มใบสีปากชามจริงๆที่ถูกต้องจะต้องข้างในเป็นข้าวที่มาจากข้าวปากหม้อนะคะแล้วก็ใส่เข้าไปข้างนอกเนี่ยจะมีตัวใบสีห้าและสามแล้วข้างบนนั้นจะเป็นยอดไข่นะคะซึ่งถือว่าเป็นยอดนะคะมันหมายถึงว่าการเปิดการเกิดนั่นเองทีนี้ส่วนขนมนะคะเราก็จะมีเครื่องทองไม่ว่าจะเป็นเม็ดขนุนทองหยอดนะคะทองหยิบอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความหมายมงคลทั้งสิ้นนะคะอันนั้นก็ถ้วยฟูนะคะข้าวเหนียวแก้วก็เหมือนแก้วแหวนเงินทองขนมชั้นหมายถึงการไต่ลำดับชั้นของความรุ่งเรืองนะคะทีนี้ดอกบัวเราก็จะมีดอกบัวถวายเทพเก้าดอกนะคะแล้วก็มาด้วยชุดแก้วแก้วแก้วเจรไนนะคะส่วน ผลไม้เราก็จะเป็นผลไม้ต่อยอดอย่างกล้วยหอมก็หนึ่งพานใหญ่แอปเปิลสาลี่และทุกครั้งที่ขาดไม่ได้เลยคืองานที่จะต้องการให้เจ้าภาพเจริญรุ่งเรืองมากๆเราจะมีขนุนลูกใหญ่มากๆเลยนะคะไม่มียังไงก็ต้องสรรหามาเพื่อมาให้เจ้าภาพให้ได้นั่นเพราะว่าคือการหนุนนำเจ้าภาพนั่นเองนะคะทีนี้ส่วนอันนี้คือแก้วมังกรชื่อก็ก็มงคลอยู่แล้วอันนี้ก็ส้มโอไม่ต้องอธิบายก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าใหญ่ๆ ท่านอาจารย์ท่านเคยสอนว่าต้องใหญ่ๆพูนพูนมูลมูลนะคะเพราะว่าเราจะให้เขาเจริญรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่เราต้องเอาเครื่องบวงสรวงแบบใหญ่เลยนะคะทีนี้ส่วน ท่านจะเห็นว่าพระอูบเงินพระอูบทองนะคะข้างในเนี่ยจะเป็นไม้ดอกไม้โปรยนะคะเพราะว่าดอกไม้โปรยเนี่ยเป็นดอกไม้ของเทพนะคะดังนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็ก็เปรียบเสมือนกับมีตู้เซฟใช่ไหมคะดังนั้นพระอูบเงินพระอูบทองก็คือเหมือนตู้เซฟนั่นเองแต่เป็นขององค์เทพนะคะหมายถึงการฟูมฟักการเพิ่มพูนเงินให้มากมายก่ายกองนะคะท่านจะเห็นว่าอย่างผลไม้เนี่ยนะคะ ทางเราเนี่ยจะทำเป็นลักษณะของบัลลังก์ต่อยอดทุกอย่างเนี่ยเป็นความหมายที่สื่อในการต่อให้เจริญรุ่งเรืองต่อยอดให้เจ้าภาพเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่สิ้นสุดดังนั้นเนี่ยทางทางเรานะคะทางอาจารย์แม่เต้เองท่านอาจารย์ธงชัยเองและเสริมบุญเอง ถ้าทำสิ่งใดก็แล้วแต่ให้กับผู้มีอุปการะอุปการะคุณหรือลูกค้าเราตั้งใจอย่างที่สุดเพราะว่าเป็นเจตนารมณ์และเป็นความตั้งใจจะเรียกว่าเป็นอย่าเรียกว่าเป็นอุดมการณ์ดีกว่าเป็นเจตนารมณ์ของเราว่าทุกอย่างต้องจัดสรรของชั้นเลิศและดีที่สุดให้แก่ลูกค้านะคะเราจะมีนะคะอันนี้คือเครื่องบวงสรวงส่วนอันนี้นะคะก็คืออันนี้เรียกว่าโต๊ะของชุดมงคลจะเป็นไม้มงคลนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้โปรยนะคะดอกกุหลาบก็คือชีวิตเนี่ยจะเดินด้วยกลีบกุหลาบส่วนผลไม้อันนี้ก็คือเผอิญว่าไม่ได้เอามาเยอะมากนะคะก็ล้นจากตรงนั้นก็เลยมาวางตรงนี้ได้ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าของทุกอย่างก็ต้องการให้อลังการที่สุดส่วนถั่วงาเนี่ยคือหมายถึงไปตกอยู่ที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองส่วนอันดอกดอกไม้อันนี้จะไว้สำหรับให้เจ้าภาพนะคะเอ่อของเสาส่วนอันนี้คือไม้มงคลเก้านะคะไม่ว่าจะเป็นไม้กันเกลานะคะเอ่อไม้ทรงบาดาลไม้ทองหลางไม้พยุงอะไรก็แล้วแต่ชื่อจะเป็นมงคลทั้งสิ้นนะคะเราจะปักลงไปที่ที่หลุมของเสาเอกนะคะอันนี้คือใบเงินทองนาคมณีจินดาแล้วก็พิธีโบราณแท้จริงจะต้องมีผ้าขาวม้าด้วยนะคะเพราะผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะจะเอาไว้ผูกที่รากของกล้วยและอ้อยนะคะแล้วก็ไม้สามสีซึ่งเป็นไม้มงคลของเจ้าภาพทีนี้ลำดับถัดมาค่ะ จะเห็นว่าอันนี้คือเสาเนี่ยนะคะที่เตรียมจะลงนะลงที่ที่หลุมเสาเอกเราจะผูกด้วยยอดเสาเนี่ยเราจะผูกด้วยกล้วยหน่อกล้วยหน่ออ้อยหลังจากทำพิธีเสร็จปุ๊บจะให้เจ้าภาพเนี่ยไปปลูกเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและเป็นสิริมงคลแก่เจ้าภาพต่อไป อันนี้นะคะที่เห็นนี่ก็คือกระทงห้ากระทงเนี่ยท่านอาจารย์ธงชัยท่านจะทำพิธีนะคะท่านอาจารย์ธงชัยท่านจะทำพิธีล้างอาถรรพ์นะคะก็คือพาเจ้าภาพทำพิธีล้างอาถรรพ์เอ่ออันนี้ก็คือที่เห็นทั้งหมดที่เป็นไม้เนี่ยนะคะอย่าคิดว่าเป็นไม้อะไรนะนี่คือไม้ตีนกานะคะสัญลักษณ์คือไม้ตีนกาเพราะว่าท่านอาจารย์ธงชัยท่านสอนไม่ได้มาตลอดเวลาว่าไม้ตีนกาแม้แต่กาไปจิกน้ำที่ใดไปดื่มน้ำที่ใดแม้แต่เท้าของกาซึ่งเขาเรียกว่าตีนกาเนี่ยค่ะลงไปเหยียบที่ใดกันแล้วแต่น้ำที่นั่นเอามาดื่มกินยังแก้อาถรรพ์ล้างคุณไสยได้ดังนั้นไม้ตีนกาจึงเป็นสัญลักษณ์ของการล้างอาถรรพ์เราไม่ทราบว่าที่นี้จะมีอาถรรพ์ใดๆจะมีมากี่ปีสิบปีร้อยปีพันปีเราไม่ทราบแต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามแต่เราต้องการให้ที่นี่เป็นที่ตั้งของเสาสิริมงคลหรือเสาเอกเราจะต้องทำการล้างอาถรรพ์เพื่อให้ที่ตรงนี้สะอาดที่ตรงนี้ร่มเย็นและไม่มีอาถรรพ์ใดๆติดมานะคะนี่ก็คือลักษณะของของของไม้มงเอ่อเขาเรียกว่า กระทงกระทงพลีวิญญาณจะต้องเลี้ยงเขาก่อนแล้วก็บอกเขาว่าให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีถ้าวิญญาณใดก็แล้วแต่เป็นสัมมาทิฏฐิก็อยู่ช่วยเหลือเกื้อกูลถ้าวิญญาณใดเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ให้ไปจากที่นี่ลักษณะนี้นะคะถ้าพูดกับเหมือนคนก็คือไม่ใช่อยู่ๆท่านจะมาไล่นะคะอ่าก็เหมือนกับว่าท่านบอกว่าอ่ากินนะแล้วก็ไปดีๆนะก็เหมือนไม้นวมแต่ถ้าไม่ดื้อนะคะเป็นวิญญาณดีก็อยู่ต่อถ้าวิญญาณร้ายก็ไปนะคะถ้าไม่ไปก็ขับด้วยมนต์เขาเรียกล้างอาถรรพ์นะคะทุกอย่างของเราเป็นขั้นตอนและเป็นพิธีกรรมโบราณ ซึ่ง พิธีกรรมโบราณฉบับนี้เป็นฉบับของท่านอาจารย์ธงชัยจันทรหิรัญที่ท่านสอนเอ่อ สอนนักศึกษาผู้ที่มาเรียนตั้งศาลเป็นเวลา ยี่สิบ ปีซึ่งท่านสอนอยู่หลายสถาบันมาก ท่านผลิตลูกศิษย์เป็นพันๆคนมากกว่าพันคนด้วยทั่วประเทศอันนี้คือตำราของท่านเลยนะคะแล้วก็ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของแม่เต้แม่เต้เป็นผู้ที่ ถ้าพูดไปก็เหมือนเป็นเจ้าพิธีรองนะคะหรือมือขวาของท่าน เดินตามท่านมา ยี่สิบ ปีแล้วดังนั้นก็เลยขออนุญาตท่านก็เลยให้แม่เต้เป็นผู้อธิบายนะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อยากทราบอะไรอีกคะ
ก็วันนี้ทั้งหมดก็ครบพร้อมในในสิ่งที่เราเตรียมทั้งหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ใกล้เวลาเลิกแล้วตามที่แม่เต้ดูไว้ค่ะ วันนี้กิ๊กกับอาจารย์แม่เต้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน ก็ในส่วนงานพิธีค่ะ ตามที่แจ้งมาค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะ สามารถอธิบายงานได้ อธิบายขั้นตอนงานได้นะคะ ทางเราครบวงจรในส่วนของการเตรียมของค่ะ การทำพิธีค่ะ อุปกรณ์เครื่องเสียงในในพิธีงานต่างๆ ทุกอย่างครบพร้อมนะคะ ก็ขอบพระคุณอย่างลูกค้าทุกท่านอย่างที่สุดนะคะ ที่ตลอดมาทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าใหม่นะคะ ให้โอกาสเราได้ช่วยดูแลงานของท่านอย่างดีที่สุดค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ดีค่ะ